สวัสดีครับทุกคนผมบ่าวอุดรคนผือครับพี่น้อง วันนี้ก็มาหาอยู่หากินครับผมมาเก็บขี้เหล็กครับพี่น้องมาเก็บขี้เหล็ก นะครับโอ้อยู่อิสราเอลเลยเนี่ย เก็บขี้เหล็กไปแกง นี่แหละครับการใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนโอ้แกงใส่หนังงัวหนังควาย
งานนั่นดิ
นี่ครับ โอ้คักเป็นยังแต่การใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน โอ้โหโทษนะพี่น้อง อยู่บ้านอยู่อิสราเอลมีเด้อครับขี้เหล็ก นะครับ โอ้เพีย หางยอดอ่อนครับพี่น้องไงโอ้นะ โอ้ อยู่นาวอยู่ นี่ครับ
เหนื่อยไหนเหนื่อยไหน
มันเป็นยาวคือบ้านเขานะมันหางแตกเนาะหางโป่งเนาะ นี่พี่น้อง
ใหญ่ไปท่านคน
คนหลายมันเลยไงบ่ทันมันเลยปงบ่ทันนะเพราะว่ามันมีต้นเดียวอยู่แถวนี้
คนกินเป็นพัน
คนกินเป็นพันสองพันมันเนาะ
มีต้นเดียว
นี่พี่น้องเบิดแถวนี่มีต้นเดียวพี่น้องเอ้ยนะครับผม วันนี้คนกินเนี่ยที่ว่าบักหลายครับเป็นพันหมดเลยนะมาเก็บต้นเดียวเนี่ย ปงอะไรปงยอดบ่ทันครับผมนะครับ แต่นี่นะครับ
เด็กบ้านเฮาพี่น้อง
ได้อยู่แล้วเนาะ
อัน
นะครับหาอยู่หากิน
พอได้แกงอยู่
ได้ยินแต่เพิ่นว่ามื้อนี้วันเสาร์
โอ้หาอยู่หากินแบบวิถีชีวิต
นั่นแหละ
แรงงานไทยในอิสราเอล เก็บขี้เหล็ก นะครับ โอ้ได้แกงอยู่ดิเนี่ย โอ้ยขี้เหล็กเขาเจ้ามาแต่บ้านเขาว่าเนี่ยเนาะ เห็นปะ
แม่น
มาจากเมืองไทยเลยครับพี่น้องเนี่ย
ลักเอามีดมาตัวนี้
นะครับ โอ้พูดนะ
ไปต้ม
เก็บเอาครับเก็บเอา ครับการใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนหาอยู่หากิน
<laughs>
อันไหนว่าประหยัดรายจ่ายก็ประหยัดเอานะครับหัวหน้าเราพาหาเก็บเอาไว้กินเล่นกินเหล็กบ้านเขา
รดน้ำให้กี่แตก
เอามาแต่เมืองไทยเราไม่ได้หัวน้ำบ่วะหัวน้ำอยู่เนาะ
รดน้ำให้กี่แตกไหล
เออโอ
คือบ่ถิ่มเลยนี่
้ เออ
กินได้เบิดนี่
กินได้เบิดแล้ว ครับแรงงานไทยเขา
สด
ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน ครับ โอ้ขากันยัง เก็บไปแกง นี่พี่น้องอีกคน
ครับเดี๋ยวมันเอาสอบมาตัวนี้
เออ
โอ้ว่ามันจีงามคักเนาะมันบ่ปานใดวะ
มีน้ำเนาะธรรมดาแหละขาดน้ำ
เออ ขาดน้ำบ่เหรอ เนี่ยหัวหน้าเราขึ้นไปแล้วคุณ โอ้ เก็บเอาครับเก็บเอา
ใจ
ครับใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนเก็บขี้เหล็กต้นขี้เหล็ก
ต้นขี้เหล็ก มัน
นะครับ ไว้ไปแกงใส่หนังวัว นะครับขี้เหล็กก็เลยโอ้ยบ่ถึงน้ำปานใดมันเลยบ่น้ำปานใดวะ
เดี๋ยวขอเก็บแป๊บ
มีน้ำนี่แตกสุดๆเลย
เออ
ตัดเอาบ่ตัดเอาจะงาบ่
แต่เราไปยังไปซับมันติดอยู่บ่เนี่ย
ตัดบ่
ลองหมูด้วย
โอ้ชีวิตบ่เคยตกต่ำนี่ขี่อะไรกัน4 เมตร 5 เมตรพอดี
นี่ครับ โอ้ต้นขี้เหล็กเด้อพี่น้องเนี่ย
อย่าหักเด้องาเอ้ยอย่าหักเด้อ
แรงงานไทยเขา
เบิ่งคือเหนียวเลย
นี่ครับ
ซีฟู้ดเลย
หักงา
โอ้มาหาง่ายๆดอกต้นขี้เหล็กนี่
จักแล้วน้ำหนัก78เลย
นะครับแรงงานไทยเขาขึ้นเก็บมาเลยวะ
ซองเบิ่งคนได้ออย่าซองเบิ่งข้างใต้เด้อ
เออ ครับโอ้เบิ่งหัวหน้าเราขึ้นวะน่ะ เออ
นี่ละ
คักปะยัง
พิกัดคือ
เออ เออ
กัดคำมิหินครับ
เออ มันหลายคือบ้านเขาเนาะ
โอ้ยที่จริงต้นนี้เนี่ย
ครับ
คันมีน้ำนี่ก็บ่เดือแล้ว
โอ้กำลังพอดีกำลังงาม
เอาเก็บเอายอดอ่อนคือยอดแก่มัน
เขาเจ้าเด็ดเขาเจ้าแต่งมันดีเด่น
อ่อนไปตัว จงไว้เนี่ยเงาใบมันนะ
อืม ครับ
เคยเก็บผักแบบนี้
ครับเบาดอกคนเผือ มาหาอยู่หากินคือกันแล้วครับพี่น้องหาเก็บผักขี้เหล็กมาอยู่ไปกิน
เอาแบบ
นี่ครับผม โอ
มากับหนุ่มสกล้เขาคือโจ
นี่ครับ เมื่อพี่น้อง มึงเอา
ต้องขึ้นดีเลย
ได้ขึ้นแล้ว
จะขึ้นมาเถอะ
เออพุ่นน่ะ
เอ้ยเจ้าเนี่ยขึ้นน่ะ
โอ้โห
งาเดียวกับพ่อแห้งอยู่
พุ่นน่ะเห็นบ่ พุ่นน่ะเบิ่งพุ่นน่ะ
ได้น้ำมันก็งามหมดเลย
โอ้เบิ่งพุ่นขึ้นเอาพี่น้องเอ้ย
เขาอยู่ใกล้เขาบ่รดน้ำบ่
เออ ครับ ปาด
อยู่ใกล้เป็นแบกน้ำมาหดอยู่
เนาะ ที่เขาจะต่อสายน้ำไม่ได้เป็นสายน้ำ
ต่อมาอยู่เขา มีมันเปิดบ่
เออ ครับ แรงงานไทยเขาก็ นะครับเนี่ยพอประหยัดรายจ่ายก็หาอยู่หากินเอาสิละครับผม
กินข้าวยังเขาที่แกงขี้ที่คือกินเลย
เนี่ยพี่น้อง เออ
เหล็ก
เออโอ้ไปได้คนน่ะโอ้
โอ้เสียวเสียวเสียว
พูดน่ะ เดี๋ยวว่ะเราพัดได้ครั้งแล้วว่ะ
เสียวแห้งอยู่เทิงนี่ชีวิตบ่ตกต่ำพี่น้องเอ้ย
ชีวิตมันตกต่ำมันว่ะนะครับ โอ้
<laughs> ยีไล่กับ3 เมตรแล้วตอนนี้
เออ มึงเอาพี่น้องมึงเอาการใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน ครับ นะครับมีหัวหน้าเพื่อนกันเลยโอ้
ไม่ได้กินอยู่ดอก
ไว้อยู่ได้กินเก็บไว้แกงใส่หนังวัวหนังควาย นะครับ ถ้าซื้ออยู่ช็อปแพงเขาดินี่ ปุกนึงนี่
500บ่
มันเหลือ500 บาทไทยมันเหลือ
ค่าส่งเนาะขึ้นเรือมา
โอ้ เออ เดี๋ยวเขาพอประหยัดรายจ่ายได้เขาก็เอาเนี่ย นะครับ
มันถึกแดดยอดอ่อนมันไปเบิดเลย
ฮะ มันใหม่บ่
อ่อนแก่กันเดียวเราล้น
มันมาเนี่ยก็มันถึกแดดมันก็ไปเบิด
โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แดดมันร้อนหลายเนาะ ถึงแดดแม่งก็ใหม่เลย
ถึงผู้ใด
โอ้
ได้อยู่ดอกแกง
นี่ครับ
เดี๋ยว
เป้าดอกคอนเผือมาหาเจ็บสิละครับผมโอ้ตอนมันใบแก่ก็มีหลายก็มี
แกอ่อนแกงใส่กันเลย
แก่อ่อนไปผสมกันครับพี่น้อง
จะได้มัน
นะครับ
กินหากินไปไว้ป่ะไม่กินนู่น
เออ ขึ้นเจ็บเอาขึ้นเจ็บเอาพุ่น
กินใบไม้บานแมงกินูน
โอ้การใช้ชีวิตอยู่นี่อีเสียวได้เนี่ย
แต่ว่าไปจำไม่กี่ติดคืออันนั้นอยู่บ่วะเนาะ
ฮะ
ตัดไปจำ ง่ามันนี่
มันติดเดี๋ยวว่าอยู่นั่นเดียวอยู่เขาก็มีต้นนึงอยู่เดียวเขาปลูก น่ะ
ลงในคุอันนี้
เอ้ยกันในทางนี่
อิหยัง
อยู่หันก่อนพออันก่อน
ต้นขี้เหล็กนี่แหละ
อยู่ไส
นี่คู่วินาหน้าสวนผักของนาเล็ก
ให้มันใหญ่ซะก่อนได้จึงย้ายลงดิน
เยอะมากเลย
แจ็ค
ครับโอ้
พอเฒ่ามาใส่บุ๊บมื้อ
หัวหน้าเต้ยเต้ยวะมาแต่เมืองไทยตัว
นี่บ่
อ๋อ
ครับโอ
มาแต่ค่ำหก้มาแต่ค่ำหก
ขึ้นเอาขึ้นเอาเก็บเอานะ แล้วของแซ่บบ้านเฮาเลยนี่ นะครับผม เบิกเอาเด้อใส่ชีวิตอยู่ต่างแดนอิสราเอลเลยครับนี่แหละครับ มันอยู่หาอยู่หากินเพื่อประหยัดรายจ่าย
โอ้ยบ่อยากยื้อไปเด้
ขึ้นมาโลดยื้อโลดบ่ฮักดอกงามใหญ่อยู่ มันสิฉีกแต่ง่าน้อย
นี่นะครับ
เออสีแต่งานหน่อยแล้วอย่าเว้าอย่าเว้า
ผมอยากเบิ่งเลย
เอาอีหลีนี่
โอ้ย
ดกๆนี่ไต่มาโลดนี่
เก็บขี้เหล็กเลยนะ
ลูกเมียก็บ่ได้มีอีกอยู่
ห่วย
<laughs>
เจ้ายังหลายแท้
โอ้ เก็บเอาเก็บเอา นะครับ เบาดอกคนเผือกมาขอเจ้าแล้วครับผมหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยนะครับ
แสดงว่าหมวกผมเหียนำทางเด้นี่
บ่มีดอก
ฮะ
จะลงได้หันก็ยังไม่มีหมวก
โอ้ มาหาเก็บขี้เหล็กเลยพี่น้องวันหยุดกันเลย
โอ้มันเหียนำทางมันก็มาสิมีเนาะหาเว้า
นะครับ
โอ้ยจะลงเติมลมเนี่ยมันบ่ได้มีหมวกจังวะ
เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย ของอยากกินของสูงเนี่ยเพิ่น หากันมาเก็บเอาปีนเอาอยู่นี่
เอานี่
เออ
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยวไป
เอา ครับเนาะ
ฮะ